แล้วเราไปรู้ได้ไงว่าเพื่อนชอบโปโล
ก็ นั่งเคลียร์กันเมื่อวานครับแล้ว ก็เห็นเพื่อนบอกว่า พูดกับพี่โปโลว่าแอบชอบมานานแล้วหนูก็เลยเพิ่งได้รู้
แล้วทำไมเขาไม่บอก โปโลล่ะครับเขาบอกเราทำไม
ก็เขาบอกพี่โปโลไงครับ
เรารู้ก่อนโปโลไหม
ไม่รู้ครับ ถ้ารู้หนูก็คงไม่คุย หนูก็ถอยให้เพื่อนแค่นั้นครับ
แล้วสมมติโปโลไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนั้นล่ะ ความผิดใครครับทีนี้
มันไม่มีใครผิดหรอกครับเรื่องเนี้ย
มันต้องมีคนผิดสิครับเรื่องเนี้ย มันไม่มีคนผิดไม่ได้หรอก ใช่ไหม แสดงว่าเพื่อนเราเก็บความรู้สึกไม่เก่งอะดิ เขาเลยเลือกที่พูดออกมาว่าเขาก็ชอบเหมือนกัน ถ้าคนเป็นเพื่อนอยากเห็น เพื่อนมีความรักอะเขาจะไม่พูดอะไรแบบนั้นหรอกใช่ไหม
ก็คือพี่กำลัง รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้หนูมีเหรอ
ก็ไม่หรอกครับก็ไม่ทั้งหมดหรอกเขาก็อาจจะพูดตามความรู้สึกกันแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เวลาที่ควรจะพูดไง พอเข้าใจไหม สิ่งที่เขาควรพูดก็คือควรพูดกับโปโลไม่ใช่ควรพูดกับเราอะ
ก็เขาพูดกับพี่โปโลไงครับ แต่แค่ตอนนั้นมันมีหนูอยู่ด้วยเฉย
อืม ก็แสดงว่า มันก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่จะต้องมานั่งพูดอะไรแบบนั้นอะทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราคุยกับโปโลใช่ไหม เพื่อนเรารู้ไหมว่าเราคุยกับโปโล
ๆหนูยังไม่ได้บอกเพื่อนเขาว่าเป็นคนคุยเพราะว่า หนูก็เจอพี่เขาแค่2 วันก็ ไม่รู้ว่า พี่เขาจะจีบหนูจริงๆหรือเปล่า
อืม มีเวลาให้บอกตั้งเยอะทำไมต้องบอกตอนที่เราคุยกับโปโลอะ ใช่ไหม เพราะเราเพิ่งเจอโปโลแค่2 วันเองนี่ถ้าแสดงว่าเพิ่งเจอ2 วันก่อนนั้นโปโลก็ต้องเจอผู้หญิงคนนั้นมาก่อนนะพี่
ใช่ครับแต่เรื่องนี้หนูไม่รู้ว่าเขาไปเจอกันมาก่อน หนูเพิ่งมารู้เมื่อวานตอนเคลียร์
อืม เนี่ยตั้งนานไม่บอกมาบอกตอนเราเริ่มรู้สึกแล้วอะ มันใช่เวลาที่ควรจะบอกไหมครับคิดว่า ต้องถามว่าพูดเพื่ออะไรดีกว่าใช่ไหม พูดเพื่อให้เรารู้สึกแย่พูดเพื่อให้เรารู้สึกผิดอ่ะที่เรามาคุยต่อ ทั้งที่เขาเป็นคน เจอมาก่อนอะไรเงี้ย เจอมาก่อนทำไมไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกเลยอะว่าชอบเขาหรือว่าอะไรกับเขาตั้งแต่แรกอะ มาบอกอะไรตอนที่เรากำลังคุยอะ อยากให้เรารู้สึกผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน ก็ ดีแล้วไงครับที่เพื่อนหนูบอก อย่างน้อย เพื่อนหนูก็ได้บอกความ รู้สึกดีๆกับพี่โปไง
คุณลิงครับ
เขาเจอกันมาก่อนอ่ะ
พอจะมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
หนูก็ไม่ควรเข้าไปหรือเปล่า
มันใช่ครับมันดีครับมันไม่ใช่มันไม่ดีหรอกมันดีครับมันดีแล้วที่เขาบอกอะแต่มันแค่ผิดเวลาไงที่ผมมองอะ เขามีเวลาตั้งเยอะอะ ทำไมเขาถึงต้องมาบอกแค่วันนี้อะ แล้วโปโลว่าไงครับ เขาตอบกลับไปว่าไง
ก็ไม่คุยทั้งคู่ไงครับก็ดีแล้ว
ถ้าโปโล เลิกได้อะ ผมว่าเขาคงจะเลิกคุณนะ เพราะเขาเลิกที่คุยกับคุณแล้วอะ ถ้าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นเขาคงไปคุยกับคนนั้นตั้งแต่แรกแล้วอะ เขาคงไม่มาหาคุณมาคุยกับคุณหรอกไม่อยากทำความรู้จักคุณหรอก ถ้าคนมันใช่มันใช่ตั้งแต่แรกแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าเขาเลือกคุณแสดงว่าเขาก็ชอบคุณไง มันไม่ถูกหลักเหรอครับมันก็ถูกหลักแล้วไม่ใช่เหรอ ที่เขาไม่อยากคุยเพราะอะไรหนึ่งคือคุณเป็นเพื่อนกันไง ก็เลยเลือกปฏิเสธทั้งสองคนไปเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมีใครเสียความสัมพันธ์กับใครไป เพราะตัวเขาเองก็อาจจะรู้ว่า คำว่าเพื่อนเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆไง
ก็โอเคนะคะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรกับโปโลแล้วเนาะหรือว่ายังรู้สึกอยู่ หลับเหรอครับ
ว่าไงนะคะ
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ก็ ปกตินะคะ
อืม เฉยๆเหรอ
ถามว่าก็เฉยไหมก็ไม่เฉย มันอธิบายไม่ถูกอะค่ะ
แล้วได้มองหน้าเพื่อนกันติดไหมครับเนี่ย หึ คุณหลับเหรอครับ
ไม่ได้หลับครับ
คิดนานจัง
ก็ปกติกันนะคะตอนนี้
อ๋อ แล้วสรุปว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อนคุณคุยกับโปโลเนี่ยคุณรู้สึกอะไรไหม
ก็ ถ้าเพื่อนจะคุยกับ โปโลเราก็ โอเค บอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
โอเคจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชัวร์ มานั่งเจ็บคนเดียวมันไม่ดีนะครับ ให้ผมแทนไหมล่ะ
ชัวร์ค่ะ
ลองเปิดใจดูไหม ลองไหมครับ
อะไรนะคะ
ลองรับความรู้สึกนั้นดูไหม ว่ารับได้จริงหรือเปล่า แต่มันลองไม่ได้นะของแบบเนี้ยมันจะความรู้สึกจริงอะดิ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันทนได้นานเหรอ มันรู้สึกดีจริงเหรอครับถ้าเราพูดแบบนั้นไปอะ แล้วคนเพื่อนเราจะรู้สึกไงครับถ้าสมมติว่ารู้ว่าเพื่อนเราชอบแล้วเราก็ยังไปคุยต่อ คุณจะรู้สึกไงถ้าสมมติเป็นงั้น
ก็ ตอนแรกก็เหมือนจะคุยคุยจีบจีบกันใช่ไหมคะกับคุณโปโล
อืมคุณน่ะเหรอ
แล้วทีนี้ก็ใช่ค่ะ
จริงจังไหม
แล้ว ก็ ถามนะตอนนั้นคือไซก็ชอบเขาอะค่ะแต่ว่า ไซแค่แบบว่าไม่อยากแบบ ไม่ได้อยากกวนแบบอยากทักหาแต่ก็ไม่กล้าอะไรแบบเนี้ยค่ะเจอก็ บางทีก็ทักบ้างไม่ทักบ้าง
แล้วก็ไม่ได้คุยกันต่อ ขาดความต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณ2 อาทิตย์ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่งมารู้ ว่าเพื่อน เพื่อนบอกว่าเออเนี่ยเมื่อ มีคนชื่อโปโลไปจีบ เราก็บอกเพื่อนแล้วว่าใช่เหรอเขาแบบไปเขาไปจีบเพื่อนเหรออะไรแบบนี้
อืม
ใช่ครับแล้วก็ เราก็บอกเขาไป ว่าเออตอนแรกก็เหมือนแบบว่า คุยคุยกันจีบจีบกัน
แต่ว่ามันก็นานนะ 14 วันเลยนะครับ
นะคะก่อน ก่อนที่จะพามาเคลียร์เมื่อคืนใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันเว้นระยะไปนานจนทำให้โปโลคิดว่าคุณไม่ได้สนใจมันแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ว่าในระหว่าง14วันนั้นก็คือ มีเจอกันแต่ว่าแบบ พอจะทักก็เขาก็หายไปอะ
ใช่ไหมระยะห่างมันก็เลยเกิดขึ้นไงครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้โปโลมันก็คิดว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับมันแล้วไง ถ้าสมมติใน14 วันนั้นคุณคุยกับมันต่อเนื่องมาตลอดอะ คุณคิดว่ามันจะไม่ชอบคุณเหรอ ถ้ามุมผมโปโลมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอะแล้วก็คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วยมันแค่ขาดความต่อเนื่องไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เราถึงเป็นคนพาเพื่อนเรามาคุยกับโปโล เมื่อคืนไง
แล้วลองคิดดูว่า
เราบอกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า
อืม
เออถ้าจะคุยก็คุยเพราะเราเป็น ตอนแรกมาเคลียร์แล้วค่ะรอบนึงแล้วทีนี้พอไปใช่ไหมแล้วก็ นี่ก็ถามเพื่อนอีกรอบค่ะว่า เออแบบ มึงอยากคุยหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่เราผมว่า
แล้วพอเพื่อนบอกว่าอยากคุยก็พามา
คุณพูดผิดเวลาไปนิดนึงเพราะว่าเพื่อนคุณก็เพิ่งเริ่มไง
แต่เรา ใช่พอ วันนั้น มาใช่ไหมคะแล้วเห็นเพื่อนเพื่อนแบบว่าพูดถึงโปโลแล้วเราก็ถามเลยค่ะว่า เขามาจีบเหรอแล้วนี่ก็บอกเลยค่ะว่าเออเขาก็เคยมาจีบนี่นะ แบบนี้แล้วก็บอกเพื่อนไปแล้วนะว่า ก็เคยคุยก็ชอบ
ทีนี้มันก็ ผู้ชายมันก็เลือกไม่ได้ครับมันก็ไม่อยากให้ผู้หญิงทะเลาะกันไง ใช่ไหมครับคุณเป็นเพื่อนกันอะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยนะ กูไม่สน มา เป็นเพื่อนอะไรกันมากูได้หมด ทุกไซส์ ลองเป็นผมดูไหม ลองชั่งใจเป็นผมดูไหม สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ได้ไหม ก็เลยไม่ได้คุยกับใครเลยใช่ไหมครับเมื่อคืนที่พูดไป
ค่ะ
แล้วคนที่เสียใจที่สุดคือใครครับ ก็คือคนที่ปล่อยคุณทั้งสองคนไปนั่นแหละ เพราะคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคุณชอบเขาอีกคนหนึ่งเขาเพิ่งเริ่มคุยแล้วเขาก็เพิ่งเข้าหาเองด้วย ใช่ไหม
ครับ
งั้นผมฝากจัดการความรู้สึกน้องผมด้วยนะครับ คุณทั้งสองคนนะ โอเคไหม
จัดการยังไงเหรอครับ
วิธีจัดการความรู้สึกคนมี108วิธีคุณอาจใช้วิธี107ก็ได้ คุณลองหาดูครับว่าคุณจะจัดการยังไง แต่ผมขอคำตอบไม่เร็วมากก็ได้ครับ พรุ่งนี้2 ทุ่ม โอเคไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม ใช่เหรอ